สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube ยิ้มละไมไปด้วยกันค่ะ วันนี้พาทุกคนมารู้จักกับไม้มงคลอีกหนึ่งชื่อนะคะ ก็คือโชคเก้าชั้นดำค่ะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ยังอยู่ที่ไม้มงคลที่ควรปลูกนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆค่ะ ไม้มงคลชนิดนี้ก็คือโชคเก้าชั้น แต่เป็นโชคเก้าชั้นดำค่ะ ซึ่งเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะที่แอด มีความชอบเป็นพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยใบนี้นะคะก็คือเป็นใบใหม่ที่ขึ้นมา ก็จะมีความเขียว จะเขียวอ่อนแบบเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็พอใบโตเรียกว่า โตขึ้นนะคะ ก็จะแบบว่าเนี่ยมีความเป็นสีดำนะคะ ซึ่งโชคเก้าชั้นเนี่ยก็มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า หน้าวัวใบนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ enthurium renaissance Variegated นะคะ Black นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่เลี้ยงง่าย นะคะ แล้วก็ เรียกว่าไม่ต้องการดินด้วยซ้ำอะค่ะ วิธีการเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ต้องการจะปลูกให้สวยนะคะ แนะนำค่ะว่าให้ใช้เป็นกาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวสับไปแช่น้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ แช่น้ำให้ได้ประมาณสัก3วัน ทุกๆวันก็ให้ เทน้ำออกเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ 3 วัน แล้วก็อย่าลืมนะคะ เอาพวกใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูมาผสม ใบผุๆเลยก็ได้ค่ะ ใครที่ปลูกต้นไม้เนี่ยก็อย่าลืมนะคะ หมักดินกับ หมักดินไว้นะคะ ทำสูตรดินของเราไว้ เอาใบไม้นี่แหละค่ะ มาผสมหมักไว้เลยค่ะ จุดจุดหนึ่งแล้วเราก็สามารถเอามาใช้ได้ค่ะ แล้วก็ผสมกับปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยหมักก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ บำรุงนะคะ บำรุงใบบำรุงรากได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ โชคเก้าชั้นดำนะคะ ลักษณะของดอกก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะของ ที่เป็นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีออกดำๆเหมือนกัน ตรงบริเวณก้านก็จะออกสีเขียวๆนะ ไม่ใช่เขียวๆสิ แดงๆนะคะเพื่อนๆนะคะ แบบนี้เลยลักษณะ แล้วก็มีรากอากาศแบบนี้ค่ะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็จะเลี้ยงรากอากาศเนาะ เลี้ยงให้เห็นรากอะค่ะ ก็จะสวยไปอีกแบบค่ะ ถ้าเพื่อนๆลงกระถางนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เนี่ยกากมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูนะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ อัตราส่วน1ต่อ1ค่ะ เอามาผสมกันค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็ใส่นะคะ ลงไปในกระถาง แล้วก็โชคเก้าชั้นเนี่ย มา มาใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าเอ้ยเคยเลี้ยงอยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือ มันกำลังแบบเรียกว่าคับกระถางแล้วอ่ะแนะนำให้เพื่อนๆเปลี่ยนนะคะหมายถึงว่าขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นค่ะ ต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตาม ถ้าเราเนี่ยปลูกให้แบบใส่ในกระถางเล็กๆ เขาก็จะเล็กแบบนั้นนะคะ แต่พอเราขยายกระถางให้มันพอดีนะคะ คือค่อยๆเพิ่มขนาดไปอะค่ะ ก็จะทำให้มันแบบว่าโตขึ้นนะคะ โชคเก้าชั้นก็เป็นอีกชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้โชคเก้าชั้นดำอะค่ะ ราคาถ้าเป็นไซส์ไม่ใช่ baby นะคะ ก็จะประมาณไซส์กลางๆหน่อย ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 บาทขึ้นไปนะคะ ก็วันก่อนเนี่ยแอดพาไปเที่ยวนะคะ ที่สวนต้นไม้นะคะ ที่อำเภอศรีขอรภูมิ ร้านนี้นะคะ ก็พี่อ้อมขายให้ราคาถูกมากค่ะ ขายแค่กระถางละ 700 บาทนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลเนี่ยนะคะ โชคเก้าชั้นดำนะคะ 700 บาทเท่านั้น ก็ท่านไหนสนใจนะ ก็ติดต่อไปทาง สวนได้เลยนะคะ ชื่อบ้านสวนนะคะ ตากระยายค่ะ ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ โชคเก้าชั้นดำค่ะ เป็นไม้ที่โตเร็วนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ไม่มีความด่างนะคะ ก็จะทำให้ ใบเนี่ยโตเร็ว ลำต้นก็ค่อนข้างที่จะโตเร็วนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเลี้ยงเนี่ย ถ้ารดน้ำก็แนะนำว่า รดน้ำวันละ 1-2 ครั้งนะคะ เพราะว่าตัวโชคเก้าชั้นเนี่ยก็อยู่ในตระกูลเดียวกันกับวงบอนนะคะ ไม่ใช่ตระกูลนะ ในวงบอนนะคะ ก็คือวง araceae นั่นแหละค่ะ ซึ่งเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ชอบความชื้นแต่ว่าไม่ชอบน้ำนะ ไม่ได้แช่ในน้ำนะคะ ซึ่งวัสดุที่ใช้ที่เราบอกไปเนี่ยก็คือใช้เป็นกากมะพร้าวอย่างเดียวเลยก็ได้ บางคนคือใช้กากมะพร้าวอย่างเดียวผสมกับ ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ออสโมคอสก็ได้ ซึ่งมันก็แบบเติบโตแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมากๆนะเจริญรุ่งเรือง <laughs> ไม่ใช่สิเนาะ เรียกว่าสวยงามมากๆนะ เติบโตแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ นะ ก็วันนี้ก็เอาเรื่องของโชคเก้าชั้นเนี่ยดำมาฝากเพื่อนๆค่ะ นะ สำหรับใครที่เลี้ยงแล้วก็ออกดอกได้ออกดอกแบบนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ ผสมเกสรนะคะ ผสมแล้วก็เก็บเมล็ดนะไว้เพาะได้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไว้เพาะได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้นดำนะคะ ซึ่งแนะนำเลยค่ะว่ากำลังมาแรงเลยค่ะ ใครที่ไปเจอหรือว่าไปเจอตรงไหนที่ขายเนี่ยก็แนะนำนะคะว่าแนะนำให้ซื้อไว้นะคะ เพราะว่าราคาก็ไม่แรงมาก แต่ว่าณตอนนี้ก็อยู่แค่หลักร้อย แล้วก็ได้ต้นใหญ่มากๆด้วย ซึ่งเวลาที่เพื่อนๆเอามาปลูกเนี่ยยิ่งปลูกไว้ด้านหน้าออฟฟิศหรือว่าหน้าบ้านเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะนะคะ ก็สำหรับในเรื่องของแดด โชคเก้าชั้นดำนะคะ จริงๆแอดไม่ได้เลี้ยงไว้ตรงบริเวณที่แดดจัดนะคะ แต่ว่าจริงๆคือก็ไม่ชอบแดดจัดนะ ไม้ชนิดนี้ก็ไม่ได้ชอบแดดจัดนะคะ เพราะว่าการเจริญเติบโตเวลาถ้าเจอแดดจัดเนาะก็อาจจะทำให้ใบไหม้ได้นะคะ ใครที่เลี้ยงเนี่ยก็แนะนำให้เอาไปไว้หน้าบ้านตรงที่มีแบบว่าร่มรำไรหน่อยนะคะ หรือถ้าโดนแดดเนี่ยก็อาจจะโดนแดดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นไปเลย แต่ว่าไม่ใช่แดดทั้งวันนะคะ คือไปเอาไว้ตากกลางแดดจัดเลยอะเป็นเราเรายังตายเลยอะนะ เป็นเราเรายัง <laughs> เราใกล้เฉาเลย จริงๆแดดยิ่งแดดที่เมืองไทยอะค่ะ บ้านเราเนาะค่อนข้างร้อนมากนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องเลือกมุมให้หน่อยค่ะ คืออาจจะอยู่บริเวณที่ไม่ได้อยู่ใต้สแลนก็ได้ แต่ว่าให้อยู่บริเวณอย่างเช่นอยู่หน้าร้านหน้าบ้านหน้าออฟฟิศเนี่ย แต่ว่ามีเจอแดดช่วงเช้า หรือเจอแดดแค่ช่วงเย็น แต่กลางวันเนี่ยไม่เจอแดดเงี้ย ก็คือช่วยได้นะคะ ช่วยได้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะร้อนมาก แล้วก็ทำให้ใบไหม้ได้ แล้วก็อาจจะมีผลถึงแก่ชีวิตนะคะ หมายความว่าต้นเนี้ยก็จะตายได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นในด้านของการดูแลนะคะ โชคเก้าชั้น ซึ่งเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่แอดแนะนำนะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงและที่สำคัญฟอร์มสวยกอสวยมากๆค่ะ เพื่อนๆสามารถไปขยายพันธุ์ได้นะคะ โดยวิธีการเพาะเมล็ดก็ได้นะคะ หรือว่าการแยกหน่อนะคะ ยกยอดนะคะ นะก็ ไปดูวิธีการยกยอดจากพี่อ้อมได้นะคะ เพราะพี่อ้อมให้เทคนิคไว้เรื่องของการยกยอดไม้ให้แบบขยายพันธุ์ได้เร็วด้วยนะคะนะสำหรับมงคลเรื่องของโชคเก้าชั้นเขามีความเชื่อว่าการที่เราเลี้ยงไม้ได้สวย ดูแลไม้ได้สวยเนี่ยโชคเก้าชั้นนะคะเขาบอกว่าวันหนึ่งต้นไม้จะเลี้ยงเราอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เรียกว่ารับโชครับทรัพย์ รับเงินรับทองนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าติดขัดยังไง หรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากช่องอีกช่องนึงค่ะ ชื่อ บ้านสวนยิ้มละไมค่ะ ทำเกี่ยวกับเรื่องของบอนสีค่ะ